นายณัฐชัยธีรคุณพิสิทธิ์รองกรรมการผู้จัดการอาวุโส CPF นำชาว CPF จิตอาสา ทีม LDP พระนครร่วมมอบอาหารอุ่นร้อนจากรถ CPF Food Truck ในโครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนครั้งที่ 18 เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนด้านอาหารให้กับประชาชนชาวชุมชนวัดภคินีนาถที่ได้รับผลกระทบในช่วงโควิด -19 โดยมีผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมด้วยณวัดภคินีนาถวรวิหารเขตบางพลัดนายณัฐชัยกล่าวว่าบริษัทเล็งเห็นถึงความยากลำบากของคนไทยในช่วงวิกฤตเช่นนี้จึงขอมีส่วนร่วมในการบรรเทาทุกข์และลดภาระค่าครองชีพแก่พี่น้องประชาชนมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมจนถึงปัจจุบันด้วยการมอบอาหารคุณภาพดีสะอาดปลอดภัยมาตรฐานส่งออกส่งถึงมือพี่น้องประชาชนชุมชนต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครรวม 6 เขตตั้งแต่บางกอกน้อยบางพลัดบางบอนห้วยขวางหนองแขมบางขุนเทียน
พาทีมน้องๆจิตอาสาจากเขตพระนคร LDP นะครับนำอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนเนี่ยมามอบให้กับพี่น้องชาวชุมชนวัดพระคณีนาถวรวิหารครับอยากจะฝากนะฮะกำลังใจชาว CPF นะครับว่าเราไม่ทอดทิ้งพี่น้องประชาชนของเราทุกคนที่อยู่ในสังคมไทยเราจะก้าวไปด้วยกันนะครับสู้ๆ
เรามองว่าทุกคนต้องการความช่วยเหลืออย่างมากแล้วครับในตัวพนักงานของเราเองเรามองเห็นว่าเมื่อโอกาสที่บริษัททำขึ้นครั้งนี้เราดีใจที่เราได้มาเป็นจิตอาสาช่วยบริษัทในการทำ CSR และก็ตอบแทนชุมชนด้วยครับ
โครงการอาหารปลอดภัยจากใจสู่ชุมชนยังคงเดินหน้าคลายทุกข์สร้างสุขให้ประชาชนต่อไปเพื่อร่วมกันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน
พารู้พารวยเสาร์นี้
โลคอก็คือเป็นบริการที่จะสั่งอาหารจากทางย่านของเราพร้อมกันไปใน